ครับผมรับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมกับ Honda Civic FB นะครับตัวนี้เป็นตัว 1.8S ตัวเริ่มต้นนะครับผมสวยๆเลยนะครับปี 2013 ปลายปีครับผมจดทะเบียนปี 2014 นะครับรถสวยอีกแล้วครับผมหน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับมาในสีน้ำตาลนะครับผมจะออกสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับสีนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับผม กระจกนะครับผมเดิมของ Honda นะครับภาษีปี 69 นะครับผมได้จดทะเบียนปี 2014 นะครับกระจกปัจจุบันไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกร้าวสีสันเต็มครับมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วนะครับเบื้องต้นนะเก็บเพื่อความสวยงามแล้วก็ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับผม ยางปี 2025 นะครับผมยางใหม่ทั้งหมด4นี่ครับปียางปี 2025 นะครับผมเปลี่ยนใหม่มาเลยนะตัวรถไม่มีผุไม่มีสนิมนะฮะ บางเลยครับผมมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเบื้องต้นนะเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับผมมิติตัวถังรถสวยๆเลยนะครับสีสันเต็มครับผม 90% บวกๆเลยนะครับภายในสวยๆครับเป็นเบาะดำนะครับผมนี่นะสีครีมตัดสีดำนะครับเบาะหนังสวยๆตึงๆนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับผม คอนโซลต่างๆสวยๆนะครับ เพจเดิมนะครับไม่เคยแกะเลยครับ เบาะด้านหลังนะครับผมสวยๆนะครับนี่นะฮะ บางๆนะครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้2จุดโลโก้ Honda Civic 1.8 iVTEC อยู่ครบแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผมชุดแต่งนะครับรอบคันมีให้ครบเลย รถโครงสร้างเดิม 100% นะครับน็อตไม่ขยับไม่มีชนนะครับ เดิมแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เรทไมล์อยู่ที่ 130,000 นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับไมล์แท้นะครับผมการันตีเลยนะครับ แอร์ต่างๆเย็นนะครับแล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน book service ครบนะครับประกันชั้นหนึ่งตลอดเลยนะครับประกันชั้นหนึ่งหมดปีหน้านะลูกค้าแถมให้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์สวยๆครับผมนี่เป็นรหัส R18Z นะครับผมเบนซิน4สูบแถวเรียงนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบนะครับผม เดิมๆอันนี้เป็นเสียงฝาครอบนะครับผม เครื่องยนต์ไม่มี สวิงไม่มีกระพือนะครับผมใช้งานปกตินะครับ โครงสร้างนะฮะเนี่ยแก้มฝากระโปรงก็มีขยับทำสีนะครับซุ้มเดิมนะครับผม น็อตเดิมนะฮะคานหน้าเดิมหมดเลยนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดิมทุกจุดนะครับผมนี่นะครับตัวอักษรต่างๆหน้าคานนะอยู่ครบนะครับ เดิมหมดเลยนะครับผมก็ท่านใดสนใจนัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือโทรสอบถามนะครับผมเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้หน้าคลิปไปเลยสำหรับค่าตัวคันนี้ผมขอเปิดอยู่ที่ 268,000 นะครับได้ Civic FB นะครับผมไปใช้สวยๆเลยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย